สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะมารีวิวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะที่ได้มาลองนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ลองใช้มาทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย Laneige นะคะ BB Cushion นะคะ เป็น cushion ตัวแรกที่เห็นในท้องตลาดนะคะ คือเป็นแบรนด์แรกที่ทำนะคะ ตอนก่อนหน้านี้เขาก็จะมีเป็น cushion ตัวดังของเขาอยู่แล้วนะคะ ที่เพื่อนๆใช้กัน แต่ว่าตอนนี้เขาออกมาเป็นสูตรใหม่นะคะ ก็คือจะเป็น Laneige BB Cushion Whitening นะคะ ตัวนี้จะมีการปรับตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาอัปเดตให้ดูกันละกันนะคะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าเสียงอาจจะแปลกนิดนึงเนื่องจากเมย์ไม่สบายนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอย่างแรกนะคะ ที่เขาปรับคือ packaging นะคะ ตัวก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าเคยใช้แค่ครั้งเดียวเป็นตัว tester อันเล็กๆนะคะ ไม่เคยเห็นว่า packaging ก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไง แต่ว่าอันนี้คือ packaging ปัจจุบัน นะคะ ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็ บริเวณ วงแหวนตรงนี้นะคะ บริเวณตลับขอบตลับก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ ก็จะเน้นการเรียบหรูนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านในนะคะก็ จะมีกระจกในตัวนะคะ บานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับพัฟด้านในนะคะ แล้วก็ เปิดออกมาก็จะพบกับตัว cap นะคะ ที่ปิด Product ไว้ พอเปิดมาก็จะเป็นตัว cushion นะคะ แบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีหลายคนมารีวิวนะคะ สิ่งที่เมย์เคยได้ยินคือ Laneige BB Cushion เนี่ยเขาจะค่อนข้างฉ่ำวาวนะคะ เนียนแล้วก็เป็นธรรมชาติสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยจะชอบมากๆนะคะ ก็ ส่วนตัวเมย์เคยใช้หนึ่งครั้งของสูตรที่แล้วนะ ก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าโอเคมันค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะคะ ค่อนข้างเนียน แต่ตอนนั้นที่เมย์ลองเนี่ยเมย์เป็นคนที่ค่อนข้างมีรอยสิวค่อนข้างเยอะ ตัวเดิมเนี่ยเอาไม่ค่อยอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนตัวเมย์ว่ามันฉ่ำวาวเกินไป เนื่องจากเมย์เป็นคนผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะ คือชอบความฉ่ำวาวเหมือนกัน แต่ไม่ได้ฉ่ำวาวมากขนาดนั้นนะคะ รู้สึกว่ามันจะเยิ้มไปบริเวณช่วง T-zone อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ลองต่อเนื่องนะคะ ก็จะเขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นยังไม่ถูกใจมากนะคะ ก็เลยข้ามไปนะคะ แต่ตอนนี้เขาออกมาเป็น ตัวนี้ซึ่งเขาบอกว่ามันปกปิดมากขึ้น คุมมันมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เมย์ก็เลยน่าสนใจนะ เพราะว่าปกติมันฉ่ำวาวมากเกินไปสำหรับเมย์อะแต่สำหรับคนผิวแห้งอาจจะชอบนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จัก cushion นะคะ ก็มันจะมีลักษณะ BB ครีมที่มาในรูปแบบตลับแบบนี้ โดยตัวเนื้อ BB ครีมจะถูกดูดซับอยู่ใน ฟองน้ำแบบนี้นะคะ ลักษณะของ cushion ก็คือการที่ BB ครีมเนี่ยมันจะอยู่ในฟองน้ำเนื้อพรุนแบบนี้นะคะ แล้วก็มาในรูปแบบตลับ ซึ่งเขาบอกว่าการที่เอา BB ครีมเนี่ยลงไปอยู่ในตลับแบบนี้ แล้วก็อยู่ในฟองน้ำเนื้อพรุนเนี่ยมันจะสามารถช่วย control BB ครีมที่เราจะใช้นะคะ ได้ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็พกพาได้ไม่หกเลอะเทอะนะคะ แล้วก็เจ้าตัวฟองน้ำเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นตัวเก็บที่ทำให้เนื้อ เหมือนกับเป็นตัวเขาเรียกอะไรอะนึกภาพนะ มันเหมือนเป็นช่องช่องช่องใช่ไหมแล้ว BB เข้าไปอยู่อย่างเงี้ย คือมันทำให้เนื้อ BB ยังคงความละเอียดอยู่อะคือมันอยู่ในฟองน้ำในลักษณะที่กระจายตัวนะคะ ถ้ามันอยู่ในหลอดมันอาจจะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นก้อนหนืดๆอะไรได้บ้างนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือมันจะคงความเหลวของตัว BB ครีมแล้วก็ทำให้ลงเข้าสู่ผิวง่ายขึ้น อันนี้คือลักษณะของ cushion นะคะ ทุกยี่ห้อนะคะสำหรับตัว cushion นะคะเขาก็จะมากับพร้อมกับพัฟแบบนี้ อันนี้สกปรกไปนิดนึงเนื่องจากเมย์ใช้แล้วนะคะ คือตัวนี้เขาจะเรียกว่า Air Puff จะมีลักษณะเป็นแป้งเป็นตัวพัฟฟองน้ำปกตินี่แหละ แต่เนื้อเขาจะละเอียดกว่านะคะ แล้วก็ตัวพวกนี้มันจะไม่ค่อยเก็บตัวเนื้อ BB ไว้ที่ตัวฟองน้ำนะคะ จะค่อนข้างปล่อยออกมาหมด อันนี้เมย์ใช้หลายครั้งมากนะคะ แต่ว่า รู้สึกได้ว่าข้างในมันไม่ได้มีตัว BB ครีมเก็บอยู่เยอะมากอะเนื้อมันค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ แต่ว่าเพียงแต่สีมันก็ติดอยู่ที่พัฟเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ วิธีการใช้ อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว เมย์จะพาไปดูว่าวิธีการลง BB Cushion นะคะ สามารถลงได้ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ฟองน้ำนะคะ ก็จะเป็นตัวเขาเรียก Air Puff นะคะ เป็นฟองน้ำแบบละเอียดนะคะ ก็เปิดมา จากนั้นเมย์จะแตะตัว cushion ลงไปแบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะติดออกมาเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไป สำหรับ cushion นะคะ ทุกยี่ห้อนะ วิธีการใช้เหมือนกันหมดนะคะ ไม่มีความแตกต่างอะไรกันมาก เนื่องจากว่าตัว Air Puff เนี่ย มันจะต่างจากพัฟปกติ คือมันจะเนื้อค่อนข้างละเอียด และไม่เก็บตัวน้ำหรือว่าตัว Product นะคะ ก็จะให้เขาเรียกอะไรจะปล่อยตัว Product ออกมาได้ค่อนข้างหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการใช้เนี่ย มันจะเน้นการแตะซะมากกว่าการปาดนะคะ คือตัวนี้มันเขาเรียกอะไรอะการใช้พัฟแบบนี้นะคะ การแตะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ปกปิดแล้วก็ได้ความเนียนเรียบแบบเป็นธรรมชาตินะคะสำหรับการถือพัฟนะคะ เมย์จะชอบใช้ 2 นิ้วแบบนี้สอดเข้าไป แล้วใช้นิ้วกลางนะคะ ในการ control จุดต่างๆ ที่อยากจะแตะย้ำนะคะ ส่วนนิ้วชี้จะเป็นตัวค้ำไว้ แบบนี้ หาให้ใช้ 2 นิ้วนะคะ ค่อยๆแตะๆแตะๆไปแบบนี้ เห็นไหมบริเวณใต้ตาเขาก็สามารถลงได้นะคะ ถ้าใช้ พัฟถนัดแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน นี่นะคะ บริเวณตามซอกจมูกต่างๆ มันก็จะลงได้แบบนี้ สำหรับ cushion ตัวนี้เบอร์สีที่เมย์ใช้คือสี 21 หรือว่า Natural Beige นะคะสำหรับตัวนี้อ่ะหลายคนอาจจะเห็นเลยว่ามันจะดูสว่างกว่าคอเมย์ค่อนข้างเยอะคือปกติหน้าเมย์จะขาวกว่าคออยู่แล้วนะคะแต่ว่า ตัวนี้มัน จะสว่างกว่าผิวจริงนิดนึงนะคะตอนที่ลงช่วงแรกแต่เดี๋ยวพอหลังจากนี้สักพักหนึ่งอ่ะมันจะเซ็ตตัว นี้หลังจากที่ลองมาสักพักหนึ่งนะมันจะเซ็ตตัวดีขึ้นเป็นผิวที่ลงเสร็จเรียบร้อยนะคะก็สำหรับรอยสิว บริเวณที่เป็นรอยสิวใหญ่ๆแบบนี้ก็ยังคงเห็นอยู่นะคะต้องใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดนะคะแต่ว่าบริเวณผิวอื่นๆที่รอยไม่ได้เยอะมากคือตัวนี้ค่อนข้างจะปกปิดได้ค่อนข้างดีการคุมมันนะคะค่อนข้างดีนะคะในระดับที่คนผิวผสมใช้ได้นะคะสำหรับคนผิวมันเนี่ยอาจจะต้องมีการลงแป้งหรือว่าตัว primer ที่จะช่วยควบคุมความมันเพิ่มนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวนี้ยังไงเขาก็ยังเน้นความฉ่ำ glow คือมันไม่ฉ่ำเท่าตัวก่อนคิดว่านะแต่ว่าเวลาลงไปสักช่วงเช้าเนี่ยอย่างตอนเวลาลงเสร็จอย่างที่เห็นในคลิปนะคะมันจะค่อนข้างที่จะฉ่ำวาวเมย์ก็จะใช้วิธีการลงคือแป้งฝุ่นเนื้อ matte นะคะลงซับไปอีกทีนึงก่อนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะกลับมาฉ่ำวาวเหมือนเดิมคือมันไม่มันนะแต่ว่ามันฉ่ำวาวในลักษณะของ cushion นะคะก็คือยังให้ความฉ่ำวาวอยู่แต่ไม่ได้ทำให้มันเพิ่มขึ้นนะคะแค่ดูวาวๆแค่นั้นเองนะคะสำหรับ feeling เนี่ยคิดว่าคนผิวแห้งกับคนผิวผสมหรือว่าคนที่ชอบผิว dewy เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนื่องจากหนึ่งมันปกปิดได้ดีไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับคนผิวมันอาจจะต้องใช้ตัวอื่นๆเพราะอะไรอะ primer อย่างที่แป้งที่เมย์บอกนะคะในการช่วยควบคุมความมันเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการติดทนมากติดทนมากใน เมย์ใช้ตั้งแต่สมมติ9 โมงเช้านะคะกลับบ้าน 4-5 ทุ่มอ่ะคือก็ถ้าไม่ได้เอามือไปแกะแคะไก่เกาอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะดูเนียนดูวาวเหมือนเดิมนะคะดูปกปิดเหมือนเดิมนะคะเรียกว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็ติดทนมากค่อนข้างเนียนแล้วก็เป็นผิวนะคะอันนี้คือข้อดีของ cushion นะคะมันจะดูค่อนข้างเป็นผิวถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยคือมันจะยังเห็นเป็นเนื้อผิวเลยอะ่ะคือมันค่อนข้างที่จะกลืนไปกับผิวมากๆเป็นส่วนหนึ่งที่ชอบตัวนี้เขาจะออกมาทั้งหมด รู้สึกจะมี4สีนะคะเบอร์ 13สำหรับคนขาวเหลืองเบอร์ 14สำหรับคนขาวอมชมพูเบอร์ 21สำหรับคนผิวประมาณสีกลางๆนะคะแล้วก็คนเบอร์ 23 ก็จะเป็นสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะแต่ว่าอย่างเมย์เนี่ยเมย์ก็จะอยู่เมย์คิดว่าเมย์น่าจะอยู่ระหว่าง 21 กับ 23 เนื่องจากว่า 21 เนี่ยมันจะสว่างนิดนึงนะคะสว่างกว่าผิวแต่ว่า 23 ก็จะเข้มไปนะคะก็จะอยู่ประมาณนั้นทีนี้นะคะเมย์จะเอา cushion 2 ตัวที่เมย์เคยลองใช้มาเปรียบเทียบกันแล้วกันนะคะก็มีหลายคนต้องถามมาเยอะมากก่อนหน้านี้เมย์เคยรีวิวเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Etude นะคะ Any Cushion นะคะตัวนี้เป็นตัวแรกที่เมย์ได้ลอง BB Cushion นะคะเรียกว่า เมื่อความประทับใจแรกก็เกิดขึ้นจากตัวนี้นะคะ และทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆในเพจมาถามเยอะมากว่าระหว่างตัว Etude ตัวนี้นะคะกับตัว Laneige ตัวนี้นะคะ อันไหนเขาดีกว่ากัน คือความจริงเนี่ยอยากจะบอกว่า Etude นะคะที่เกาหลีนะคะกับ Laneige เนี่ยนะคะเขาอยู่ในเครือเดียวกันก็คือบริษัท Amore Pacific นะคะ คือบริษัทนี้เขาก็จะค่อนข้างเชี่ยวชาญในการทำ BB Cushion อยู่แล้ว ก็คือพัฒนามาด้วยกันนะคะ เรียกว่าก็เป็นตัวที่น่าสนใจทั้งคู่ แล้วก็โอเค ใครที่ไม่เคยดูรีวิวละเอียดละเอียดในบล็อกนะคะ สามารถลงไปเดี๋ยวเมย์จะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นของ Etude นะคะ สีที่เมย์ใช้คือ W24 อันนี้จะเป็นสีเข้มสุดของ Etude นะคะ ด้านในเขาก็จะตลับเขาก็จะมาในรูปแบบของ Etude แหละ สีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ พร้อมกับ Air Puff เหมือนกัน แล้วก็กระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้เย็นมาก อันนี้ใช้มานานมากนะคะ และด้านในก็จะประกอบไปด้วย ตัว BB ที่อยู่ใน ฟองน้ำแบบนี้นะคะ ก็มีลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าอันนี้เป็นตัวแรกที่ลองนะคะ 1 คือตัวนี้จะ match กับสีผิวเมย์มากกว่าตัวของ Laneige นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวเข้มสุดของเขานะ ตอนแรกเมย์ลองใช้ตัวที่อ่อนกว่านี้1เฉดแล้วมันขาวมากเกินไปนะคะ เมย์ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ W24 นะคะ ก็พอดีสีผิว ปกปิดนะคะ แล้วก็ ยังเขาเรียกคุมมันได้ในระดับโอเคนะคะ คือยังมีความฉ่ำวาวในรูปแบบของ BB อยู่ แต่ว่าไม่ทำให้หน้ามันเพิ่มขึ้น เนื้อปกปิดมากกว่าตัว Laneige ตัวเก่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัว Laneige ตัวเก่าเมย์จำได้ว่ามันแทบจะไม่ปกปิดเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะปกปิดมากกว่า ตอนที่เมย์ไม่เคยลองตัวนี้เมย์ก็ชอบตัวนี้ที่สุดนะ คืออย่างที่บอกตัวนี้เป็น best favorite ของปีที่แล้วด้วยนะคะ ก็คือชอบตัวนี้มากๆ เนื่องจากใช้ง่ายแล้วก็ไวนะคะ ในการที่จะลงต่อครั้งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ชอบมากๆ ทีนี้มาถามว่ามันต่างกับ Laneige ตัวใหม่ยังไง คือจะบอกว่ามันคล้ายกันมาก มันแทบจะเหมือนกันเลย คือมันปกปิดได้ดีทั้งคู่นะคะ แล้วก็ให้ความฉ่ำวาวในแบบที่กลางๆโอเค ดูเป็นธรรมชาติ ผิวดูเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่โบ๊ะจนเกินไป อันนี้เป็นลักษณะพัฟของทั้งสองยี่ห้อ ข้ามความเคลอะไปนะ ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันเหมือนกันมากนะคะ แทบจะไม่ต่างกันเลย เนื้อ cushion ด้านในนะคะ นี่ เหมือนกันมาก นี่นะคะ เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้ เฉดสีจะค่อนข้างใกล้หน่อยนะคะสำหรับตัวนี้ ใกล้เคียงกัน สำหรับ cushion นะคะ แนะนำอย่ามองสีที่ตลับแล้วพาดหน้าแบบนี้นะ อย่าเทียบแบบนั้นเนื่องจากว่าตอนที่อยู่ในตลับสีมันจะเข้มกว่า ของเวลาที่เราเอาออกมาทานะคะ อย่างที่บอกเห็นได้ว่าพอเวลา swatch ออกมาแล้ว สีมันจะสว่างกว่าที่อยู่ในตลับนะคะ ก็ลอง test ลองทากันดู ทั้ง 2 ตัวนะคะ มี SPF 50 PA บวกบวกบวกทั้งคู่ ปริมาณก็เรียกว่าเท่ากันนะคะ 15 กรัมนะคะ หรือ 0.5 ออนซ์นะคะสิ่งที่มันจะต่างกันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของราคาแล้วก็โปรโมชั่นแล้วแหละโอเค จะบอกก่อนว่าทุกอันของ cushion refill ได้นะคะ ตลับสามารถเปลี่ยนด้านในได้นะคะ เวลามันหมดนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมา 1 ตลับพร้อม refill แบบนี้นะคะ 1 อัน 1,295 บาท แต่สำหรับตัว Laneige เนี่ย มันจะดีกว่าตรงโปรโมชั่นของเขาที่ของเขาเนี่ยจะมาตลับพร้อม refill แบบนี้นะคะ และก็มีเป็นตัว refill เพิ่มอีก 1 อันในกล่อง นี่คือกล่องของเขา นี่นะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าตัวนี้ใน 1 กล่องของเขาอ่ะมันจะมีตลับพร้อม refill ที่มาด้วยกันอยู่แล้ว และ refill อีกตัวหนึ่งก็คือได้เป็น refill 2 อันตลับ 1 อันนะคะ ราคาของเขาเนี่ยเขาก็จะขายอยู่ 1,500 บาท ถ้าถามถึงราคาตัวนี้ก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างดีกว่านะคะ ก็จะมีเรื่องของกิมมิคสำหรับตัวนี้ Laneige เนี่ยเขาจะมีกิมมิคคือเวลาลงผิวเนี่ยมันจะ ลดอุณหภูมิผิวได้ประมาณ 4 องศา อันนี้คือที่แบรนด์เขาเคลมมานะคะ อยากจะตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วแหละ รุ่นที่แล้วเขาบอกว่าเวลาลงจะรู้สึกเย็นผิว เนื่องจากว่ามันจะช่วยลดอุณหภูมิผิวลงมาประมาณ 3 องศานะคะ แต่ตัวนี้ปรับสูตรลดอุณหภูมิผิวนะคะ ลงไปอีก 4 องศาได้นะคะ ก็คือตัวนี้จะลงแล้วรู้สึกเย็นและสบายผิว อันนี้ก็เป็นกิมมิคของเขา แต่ตัวนี้เมย์จะเฉยๆนะ ไม่ได้รู้สึกถึงเย็นอะไรมากนะคะ แต่ใครที่ชอบแพ็กเกจน่ารักน่ารักนะคะ ก็คงจะต้องก็ลองดูของ Etude ละกัน เพราะว่าเขาก็จะมีตัว แพ็กเกจที่เป็นมินนี่เมาส์นะคะ อันนั้นก็คือแนวน่ารักใสๆสำหรับใครที่อยากได้ลุคแบบคนเขาเรียกอะไรสาวๆนะคะ เรียบๆหรูๆนะคะ ของ Laneige เขาก็จะดู clean ดูเป็นแบบ สวยอะไรอย่างเงี้ยมาเน้นแบบเหมือนกับความเรียบหรูมากกว่านะคะ ก็แล้วแต่ความชอบละกันนะคะ ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันสามารถทำงานได้ดีทั้งคู่ แล้วก็ใช้ดีทั้งคู่เป็น BB Cushion ที่แนะนำมากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบความสะดวกและรวดเร็วนะนี้เมย์ก็ใช้อยู่ทั้งอาทิตย์นะเมย์ชอบมากๆตัวนี้กิมมิคก็จะดีกว่านะคะ แต่ว่าพูดถึงผลลัพธ์นะคะ2ตัวนี้อยู่ในระดับที่พอกันนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปเลือกตัดสินใจเอาตามความชอบแล้วกันนะว่าชอบแบบไหนนะคะ ถือว่าเมย์คัดมา 2 ตัวนะคะสำหรับ cushion นะคะที่เมย์ชอบนะคะ เรียกได้ว่า 2 ตัวนี้จะเป็น 2 ตัวที่ชอบมากนะคะ อย่างน้อยมันมีส่วนคุณสมบัติเรียกว่าใกล้เคียงกัน แล้วก็ใช้ได้ดีทั้งคู่นะคะ เรียกว่ายังเป็นตัวตายตัวแทนกันได้นะ ถ้าสมมติอันไหนเกิดหมดขาดตลาดขึ้นมาก็ยังมีอีกตัวหนึ่งแทนได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Laneige Serum Intense Lipstick อันนี้เป็นสีที่เมทาอยู่ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ LR08 นะคะสีต่อไปนะคะ LR06 อันนี้ P43 อันนี้จะออกโทนม่วงนิดๆนะคะ อมชมพู อมม่วง YR25 นี่สีส้มแบบนี้แทงเจอรีน สุดท้ายนะคะสี R14 Blue Beige นะคะ อมเป็นโทนแดงอมน้ำเงินแบบเนี้ยนะ ก็จะเนื้อค่อนข้าง creamy นะคะ แต่ความติดทนอาจจะไม่ได้ติดทนมากนะคะ ต้องใช้วิธีการซับออกอย่างที่บอกถึงจะได้ pigment ที่ติดทนนะ เนื่องจากตัวความ glossy มันจะทำให้ความติดทนลดลงนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 5 City Kaki เทาน้ำเงิน นะ ก็เป็นตาวันนี้ที่เมย์แต่งนะคะ อันนี้เบอร์ 1นะชิชิพิงค์ก็วันนี้เมย์ก็ปัดอยู่นะคะ จะเป็นโทนชมพู